ฟรีไฟแบบรีบๆนะครับผม เพราะว่าประเดิมสนามแวนการ์ดด้วยนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนเลย เมื่อกี้ทอยเต่าแล้วนะครับ แดนเจียนเริ่มก่อนนะครับ
จัว
เล่นเลยเล่นเลยไม่เป็นไร ไหนวะ อ๋อ ร้อยห้าสิบ อ๋อ ชัดเจนผมไหม
อืม
เออสิบห้าโปรแม็กนะ โอเค โอเค ตัวสับเข้านะครับ เดี๋ยวเราก็ให้น้องเข้ารำไปก่อน ใช้คำว่ารำนะจ๊ะ
เฮ้ยรำอะไรยุคแรกใครเขารำกัน ว้าอย่าร้อนดิ สองคลิ จบเทิร์นหนึ่ง
จั่วเกินนะครับ warning หนึ่งนะจ๊ะ warning หนึ่ง
แพ้แพ้พาวพาว
Charge and draw เล่นแบบสบายๆนะจ๊ะ ดูออนแฟกมีดากอนไหมวะในมือ ดูออนแฟกที่ดากอนยังไม่โผล่มานะครับ สามผสาน การสองคี รองรีห้าครี
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยอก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 
เฮ้ยอย่ารีบเหรอ
สองครี จ่ายหนึ่งเกตการปกป้องของศาสนา ผ่านเลย จีเลอร์น้องรับแล้วก็ในมือมีน้องสามารถอัญเชิญอันติเมตได้เลยนะ
อืม ไม่รีบไม่รีบ ขอ ไปลิงกลาง
เดี๋ยวไปยินพี่บ่าว move move ก่อนยังยังยืนยันจะลิงเหรอ
ลิงลิง
อ่ะ ตายไป
แล้วก็ขโมยเกตแล้วก็ได้เกต
ลิงมีอะไร ขโมยเกตหนึ่งเกตเหรอ
ใช่อันนี้ขโมยอันนี้ได้เกต
อ๋อขี้ขโมยนี่
อยู่แล้ว
จบเปล่า
จบจบ
อองออกมา buddy ของฉันเซอร์เบรัส และขอใช้ buddy gift แบบใหม่นะครับผม gift หงายนั่นเองนะจ๊ะได้รับหนึ่ง life มีแค่นี้แหละเริ่ม มูไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ตีกลางหมดก็ไม่แพ้งั้นเหรออ่าตัวนี้ลิงก์ล่างเกตเหรอ
ใช่
ตีลิงก์ล่างเกตเหรอ บาคูนี้ได้เกต
อืม
ไม่กลัวตีกลาง ตีกลาง ไวเวทไม่มีอะไรผ่านเทิร์น
จัว โอ้
อัญเชิญได้เลย
ชินตะกี้ เอ้ยมันยังไม่มี
มันต้องใช้อะไรนะอีกทีที่พี่จำไม่ได้แล้ว
นั่นเราใช้ตัวมันไอเผา
ขอขอดูหน่อยได้ไหมขอดูหน่อยขอดูหน่อยทีม จี เอ็ม เหรอ นำเลือกทีม จี เอ็ม ในดรอปเรา หนึ่งใบนำการนั้นเข้าโซ และจ่ายสองเกณฑ์อ๋อไม่มีนะเขาใช้คำว่าไม่เกินอ่าถ้าเกิดใช้ว่าไม่เกินอ่ะอ่าไม่มีได้นะน้องต้องใช้ skill สอง
คิวสอง ของฉุก
โอ้โห
ชาร์จสอง
สองเกณฑ์หนึ่งจัว
เขียนอะไรเยอะขนาดนี้ ก็เซตไว้ในเกต
นี่ถ้าเกิดทำลายสำเร็จใช่ไหม
skill เซตใบนี้ว่ามี mission ใบอื่นเข้าสู่สนาม เอ่อฮิวสองแล้วก็เปิดเจ็ดเอาน้ำมันภัยหนึ่งใบที่ดูขึ้นมือที่เหลือเล็งไว้ใต้กอง
อ่ะก็ฮิวสองก่อน เปิดเจ็ด
ห้าหก
ผมเพิ่งใช้ครั้งแรกนะครับเพิ่งใช้ครั้งแรก
เจ็ด ก็นักผจญภัย
ต้องแสดงนะ อุ้ย
ไว้ใต้กอง ได้เลย
มาเลย
ลิง
ได้เกรดแล้ว <laughs> จะเอาเกรดอีกเหรอ
อืม
อ่ะสามคีย์ใช่ไหม สามคีย์โร่มังกรเขียว
เห็นมันต้องทำมันแล้วก็ได้หนึ่งเกียรติ
ไอเทมทำลายได้ไหมไอเทมติดตั้งผจญภัยไหม
ติดนักผจญภัย
แล้วมันเขียนไหมว่าต้องเป็น monster อ่านดิ
ไม่เมื่อนักผจญภัยของเราโจมตี
อ๋ออ่ะโจมตีไหม
ตี
ถึงไหมสามพันนะอ่ะใต้
เทิร์น
draw charge and draw พี่ตาทำอะไรไม่ได้ เริ่ม ไม่มีอะไรนะ
ไม่มี
อาการ บาคุ กลาง โอ้ใจหนึ่งเกจโอ้ยเกจเหลือเหรอผ่านเทิร์น
เหลือ จั่ว
ทีนี้ทีม จี เอ็ม จะมีไหมวะไม่มีต้องต้องวางทับนะถ้าจะเลือก ทีม จี เอ็ม ไม่มีนะจ๊ะต้องวางทับ เพื่อให้ในดอกมีนะครับหลังจากนั้นก็บริคอก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูสองกิฟก็ได้แล้วนี่
ไม่ใช่คือแนะนำว่าไอเนี้ยมันอัญเชิญจากไอนี้ได้แล้วมันจะอัญเชิญตรงเงื่อนไขได้แล้วน้องใช้ skill สองแล้วเอานี้วางทับปกติก็ได้
อืม
ใช่ไหมมันไม่ได้ต้องเลือกทีม จี เอ็ม นี่กว่าเออ
อืม
นะก็สมมุติไปสมมุติไปไม่เป็นไรนะครับก็หงายหงายก่อนนะครับเพราะว่าในกล่องมันมีใบเดียวนะครับใครอยากซื้อ full ก็ซื้อสองแค่นั้นเองนะครับ
จริงครับจริงครับจริงครับ
อ่าโอเคไม่ได้นะครับเสมอไม่ได้ก็คือไม่ได้อะไรแล้วก็ค่อยจ่ายสอง gauge
เหลืออยู่แล้ว
อ่าอุ้ย
เฮ้ยอย่าใจร้อนดิ
สอง gauge แล้วก็อะไรนะ
ความสองกิฟ
อ่าสองคลิป ลายเคงแล้วครับลายเคง
ก็ลงมาเปิดห้าหยิบเพื่อนภัยอะไรกับดอ
บัดดี้อยู่ไหนวะลืมแล้วอ่ะอยู่อย่างนี้ ไอเทมนี่การในมือฮะ นี่การในดอก
มือแล้วก็คอ
นี่การในดอก
แบทแบททำอะไรไหม
ไม่ทำไม่ทำมาเลย
ลิงตี
กาโอมาแล้ว
หกพัน มีหยอกที่ จบ
แล้วทำลายได้เมื่อกี้ได้ชาร์จไหม
ชาร์จแล้วก็
แล้วก็เอาขึ้นมือ
ทำลายแล้วก็ขึ้นมือ
เฮ้ยเดี๋ยวดิเมื่อกี้ <laughs> การ์ดในมือมีกี่มัวสลับกันแล้ว โอ้ไม่มีอะไรเลยตายแล้วแบบนี้ตายตายตายเริ่มเริ่มเริ่ม ตัวเท่าไหร่ห้าพันมีมูฟเหรอในตีห้าพันนี่ตีสามพันตีข้าง ตีกลาง ผ่านไป
จั่ว
อันนี้มันไม่ลงดอกเหรอมันน่าจะลงดอกนะ
ไม่ไม่ไม่
นำการลงดอก ถ้าเกิดมาครับเออต้องลงดอก
อ๋อแล้วก็
refresh step คูรุ
ก็แบทมูฟ
มาไม่มีอะไร
ลิงก์ สี่แล้วก็ยูหนึ่ง
สี่ขี้เลยเหรอ
ใช่ เนี่ยสองสอง สองคลี
ผลผลิตสี่ทิศ
จบเทิร์นครับ
ไม่ตายยังใช้ไม่ได้สินะ
มาแต่ต้องสามหน่วยจ้า
อ่ะ งั้นถ้างั้นก็วัดใจกัน ฟิว จ่ายหนึ่งจั่วสองก่อนนะครับไร้ต่ำกว่าห้ารับไร้เพื่อการนี้ แล้วหลังจากนั้นลงทับกริมมัว จั่วสาม เดินลงปราณ โอ้เรายื้อเกินเกมนี้
ยื้อเกิน
เริ่ม ทำอะไรไหม
อืม
มีเพนนะ
อืมมาแล้ว
มีเพน เพนเศษสองคิ สองคิ สองคิ อ่า ชนะไปนะครับผม ต้องซื้อสองกล่องนะครับเพื่อเราจะได้เสาเพลิงกับซาสนาเป็นสี่ใบนะครับอันนี้คือกล่องเดียวเล่นได้สองกล่องเก่งเลย อ่ะพอนะครับเบสวันนะครับเบสวันเพราะวันนี้ฝนตกแล้วต้องกลับแล้ว